สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ลุงบุญส่งจะตั้งกระทู้ธรรมวันนี้เอาไว้ว่า อริยสัจสี่ครับ ซึ่งเป็น พระพุทธเจ้าได้โปรดเทศ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับนะเขาเรียกว่าเป็นปฐม เทศนานะครับนะที่โปรดปัญจวัคคีย์ เพราะอะไรจึงบุญส่งถึง จะมา ใช้หลักกระทู้ธรรม ที่ เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ นะครับนะท่านก็มาเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่อยู่ใกล้ชิดหรือเป็นผู้อุปถากกับ อ่า ให้กับ พระพุทธเจ้าครับ นี่คือ กระทู้นำนะครับนะแต่ก่อนอื่นนั้นลุงบุญส่งจะขอเกริ่นนำก่อนว่าที่บุญส่งนะครับนะมีภาพควายออกทุกคลิปนั้นก็เพราะว่า เป็นสัญลักษณ์นะครับนะที่ลุงบุญส่ง ได้ อ่ามาเลี้ยงควายแล้วก็ควายนั้นเป็นผู้ ที่สอนให้ลุงบุญส่งนั่นก็คือในเรื่องของ บังคับให้ลุงบุญส่งนั้นหยุดนิ่งทบทวนตัวเองนะครับนะให้รู้ในเรื่องของ ตัวเอง นะครับได้มากที่สุด นะครับนะจึงมีในเรื่องของเป็นสัญลักษณ์ของควายให้ดูตลอด แทบทุกคลิปครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นครับนะที่อยากจะให้ท่านได้ เข้าใจ ลุงบุญส่งก็จะขอเพิ่มเติมในเรื่องของเกริ่นนำนะครับนะ เลี้ยงควายนะครับนะให้สนุก และมีสุขอยู่กับการเลี้ยงควายครับ นี่คือในเรื่องของ เขาเรียกว่าประสบการณ์จริงที่ลุงบุญส่งนะครับนะได้ เพื่อจะเป็นข้อเสนอแนะและข้อแนะนำ หรือแนวทางปฏิบัติที่ท่านอยากจะ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ กว่าลุงบุญส่งที่จะมาตั้งหลักหรือตั้งลำได้นั้นลุงบุญส่งต้องใช้เวลาค่อนคนนะครับนะ อ่าก็หมายความว่า อ่าแบ่งเป็นสี่ส่วนนี้ลุงบุญส่งใช้ไปแล้วสามส่วนชีวิตของลุงบุญส่งครับก็ยังเหลืออีกประมาณส่วนหนึ่งนะครับนะ คือเขาเรียกว่า อ่าเป็น ปลายชีวิตของลุงบุญส่งแล้วนะครับนะที่ลุงบุญส่งนะครับนะก็ต้องเป็นเป็นไปตามกฎของ เขาเรียกว่าพุทธเจ้าบอกว่ากฎอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่มีตัวตนความไม่เที่ยงแท้แน่นอนในเรื่องของ สังขารนะครับนะก็ต้องสลายแตกดับไปตามกาลเวลาที่ อ่าเขาเรียกว่ากฎธรรมชาติหรือกฎธรรมะนะครับนะได้ อ่าเขาเรียกว่ากำหนด นะครับนะให้คนและสัตว์โลกนั้นเป็นไปตามที่ลุงบุญส่งได้ เกริ่นนำในเรื่องของ หลักอริยสัจสี่ครับ ลุงบุญส่งขอแน่เออขอเน้นและก็ให้ความรู้หรือให้ความทรงจำกับในเรื่องของ อ่า อริยสัจสี่นะครับนะเพื่อทบทวนเป็นความจำนะครับนะ อ่าก็มีอยู่ว่า อริยสัจสี่นั่นก็ หนึ่งทุกข์สองสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดสามนิโรธความดับทุกข์สี่มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ครับ อ่านี่คือ อ่าหลักของอริยสัจสี่นะครับนะอ่าถ้าขยายความนั่นก็คือ อ่า ตัณหาคือความทะยานอยากนะครับมีประเภทเป็นสามนะครับนะตัณหาความอยากในอารมณ์รักใคร่เรียกว่ากามตัณหาอย่างหนึ่งตัณหาความอยาก เป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าภวะตัณหาอย่างหนึ่งตัณหาความไม่อยากไปโน่นเป็นนี่เรียกว่าวิภวะตัณหาอย่างหนึ่ง ความดับตัณหาได้โดยสิ้นเชิงทุกข์ดับไปหมดได้ชื่อว่านิโรธเพราะเป็นความดับทุกข์ ปัญญาเห็นชอบว่าสิ่งนี้ทุกข์สิ่งนี้เหตุให้ทุกข์เกิดสิ่งนี้ความดับทุกข์สิ่งนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้ชื่อว่ามรรคเพราะเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ครับ มรรคนั้นมีองค์แปดครับ ปัญญาเห็นชอบหนึ่งดำริชอบหนึ่ง เจรจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่งเลี้ยงชีพชอบหนึ่งทำความเพียรชอบหนึ่ง ตั้งสติชอบหนึ่งตั้งใจชอบหนึ่ง นี่คือองค์มรรคมีองค์แปด วันนี้ลุงบุญส่งจะไม่นะครับนะ ขยายความในเรื่องของ หลักอริยสัจสี่นะครับนะแต่ลุงบุญส่ง จะให้ข้อคิดก่อนว่าการทำงานให้มีสุขและสนุกอยู่ในการทำงานนั้นนะครับนะก็ต้อง เข้าใจหลักก่อนว่าการทำงานนะครับนะทุกๆอาชีพนั้น มันจะต้องมีปัญหาอุปสรรคนะครับนะทุกเรื่อง นะครับนะเราก็จะต้องแก้นะครับนะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้น นะครับนะเพื่อให้ดำเนินไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จนั้นก็ต้องใช้ความเพียรนะครับนะ ก็อยู่ในเรื่องของหลักอริยสัจสี่นะครับนะ อ่าถ้าหากว่าเราใช้ในเรื่องของ อ่า ทำงานให้เป็นสุขสนุกอยู่กับทำงานไม่ว่าอาชีพไหนๆครับนะท่าน ต้องเข้าใจหลักก่อนว่า ทุกเรื่องทุกอาชีพ มีปัญหาอุปสรรคทั้งนั้นแต่ว่าเราต้องเข้าใจหลักว่า ถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องแก้ให้ถูกจุดให้แก้ถูกในเรื่องของ เขาเรียกว่า มูลเหตุแห่งการเกิดปัญหานะครับนะท่านก็จะได้บรรลุในเรื่องของการแก้ปัญหาได้สำเร็จ นี่บุลุงบุญส่งนะครับนะในโอกาสคลิปต่อๆไปนั้นลุงบุญส่งก็จะขยายความให้ละเอียดยิ่งขึ้นในเรื่องของ หลักอริยสัจสี่ครับ มันเป็นเรื่องของการดำเนิน ชีวิตทั้งนั้นนะครับนะเขาเรียกว่า เลี้ยงชีพหาเลี้ยงชีพนะครับนะ อ่าหาเลี้ยงนะครับนะชีวิตนั้นให้อยู่รอด นะครับนะเพื่อที่จะบรรลุในเรื่องของเขาเรียกว่ามรรคผลนิพพานนะครับนะ บางคนเข้าใจว่าเอ๊ะลุงบุญส่งนี้นะครับนะ จะบรรลุไหม ก็ขึ้นอยู่กับที่ลุงบุญส่งจะปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าลุงบุญส่งนะครับนะเดินตามเขาเรียกว่า มรรคอริยมรรคนะครับนะมีองค์แปด นะครับนะถ้าลุงบุญส่งตั้งใจนะครับนะปฏิบัติ นะครับนะอย่างเคร่งครัดและอย่างต่อเนื่องและ นะครับนะ เพื่อตั้งใจที่จะให้พ้นทุกข์ลุงบุญส่งต้องพ้นทุกข์ครับในชาตินี้แหละไม่ใช่ชาติไหนๆครับนะนี่ลุงบุญส่งมีความมั่นใจ เพราะอะไรครับนะเพราะว่า เราอย่านะครับนะเขาเรียกว่า ใกล้ใกล้เกลือนะครับนะกินด่างนะครับนะทั้งทั้งที่เกลือนั้นมันมีรสเค็มรสเข้มข้นอยู่แล้วแต่ก็ไปกินด่างด่างนั้นก็ไม่ อ่า อ่าความเค็มนั้นก็ไม่ค่อยเค็มไม่ค่อย อ่าที่จะเข้มข้นอยู่แล้วแต่เราก็ไปเที่ยวทานด่างนะครับนะนี่คือ แนวทางในเรื่องของ อ่าการทำคลิปวันนี้ครับนะเพื่อที่เกริ่นนำในเรื่องของหลักอริยสัจสี่ที่ว่า ลุงบุญส่ง นะครับนะ เลี้ยงควายให้สนุกนะครับนะมีความสุขอยู่กับการเลี้ยงควายครับ เพราะว่าอะไรครับนะเพราะว่าควายนั้นมันเป็นในเรื่องของ อ่าได้มาเปรียบเทียบในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการปฏิบัติตัวเองของลุงบุญส่งนะครับนะ อ่าพุทธเจ้า นะครับนะ อ่าที่ท่านให้ศึกษาก็ศึกษาในเรื่องของชีวิตจิตใจของตัวเองนิสัยของตัวเอง ว่าทำไปในแนวที่เรื่องว่าอ่า จะพ้นทุกข์หรือไม่หรือจะเพิ่มทุกข์ นะครับนะหรือเราจะเพิ่มความสุข นะครับนะมีสุขอยู่กับในเรื่องของการทำงานนั้นๆนะครับนะนี่ต่างหากนะครับนะเราก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของหลักปฏิบัติหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพื่อประยุกต์เขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ครับนะที่เรามี ความทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่ได้ประยุกต์ในเรื่องของใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มานำปฏิบัติครับนะเราจึงมีความทุกข์มากกว่าความสุข นี่คือข้อคิดและแนวทางที่ลุงบุญส่งนะครับนะจะให้เป็นข้อคิด ในเรื่องของแนวทางปฏิบัติในวันนี้นะครับนะในเรื่องของ อ่า เลี้ยงควายให้สนุกมีสุขอยู่กับการเลี้ยงควายครับ เพราะว่า ควายนั้น มันสร้างในเรื่องของ เขาเรียกว่าศรัทธาความเชื่อมั่นในเรื่องของ ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงนะครับของควายไม่มีอะไรมากครับนะ เอ่อเขาพยายามเอาชีวิตรอดนะครับนะ หาอยู่หากิน นะครับนะโดยไม่ปริปากพูดว่า อ่าหญ้าจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับนะจะร้อนหรือหนาว เขาก็ตากแดดตากฝนทนกินหญ้าเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับนะ นี่คือลุงบุญส่งได้นำเอานะครับนะในเรื่องของควายนั้นมาเป็น ข้อคิดเปรียบเทียบกับตัวเอง อ่าเช่นนะครับลุงบุญส่งด่านะครับนะควายก็ไม่เคยเถียงครับตีก็ไม่เคยร้องโอดโอยนะครับนะเพราะอะไรครับนะ เพราะเขาไม่เคยตอบโต้เลยนะครับนะทนยอมกับสภาวะที่ อ่าเจ้าของ นะครับนะจะเคี่ยนจะตีอย่าด่าอย่าว่าอย่างไรเขาไม่เคย เขาเรียกว่า อ่าไม่เคยทำลายเจ้าของไม่เคยในเรื่องของ อ่าอาฆาตพยาบาทเจ้าของนะครับนะเขาก็ยอมทำโดยนะครับด้วยความซื่อตรงด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะครับนะโดยที่เขาหวังว่าจะเอาชีวิตรอด นี่คือนะครับนะข้อคิดและแนวปฏิบัติของลุงบุญส่งที่ได้ข้อคิดจากควาย นะครับนะแล้วลุงบุญส่งยิ่งเลี้ยงเราก็ยิ่งสงสารมันนะครับนะในเรื่องของ เขาชีวิตเกิดมาแล้วเราก็พยายามให้เขาอยู่นะครับนะรอดปลอดภัยอยู่ไปนานๆนะครับนะคู่กับ อ่าโลกนี้นะครับนะอ่าเท่ากับที่ลุงบุญส่งมีชีวิตอยู่ นะครับนะเพราะทำให้ลุงบุญส่งนั้นได้คิดทบทวนตัวเองได้คิดในเรื่องของนำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนที่อายุยังน้อยนะครับนะต้องเอานะครับหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติในเรื่องที่เราจะให้ในเรื่องของมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับที่เราจะต้อง อ่าใช้หลักพระธรรมคำสอนนั้นมาเป็นในเรื่องของยาอายุ ยาอายุวัฒนะครับนะที่จะทำให้เรานั้น นะครับนะอยู่รอดปลอดภัยนะครับนะทั้งกายและใจกายก็จะไม่ได้ทุกข์หนักนะครับนะใจก็จะไม่ ทุกข์หนักเช่นเดียวกันถ้ามีเราพร้อมทั้งกายทั้งใจนะครับนะมีเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะ ก็ทำให้ ทั้งกายและจิตใจของเรานั้นไม่เจ็บป่วยไม่ป่วยไข้ นะครับนะไม่ไปติดกับในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะครับนะนี่คือในเรื่องของลุงบุญส่งทำคลิปวันนี้เพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และ ลูกๆหลานๆทุกคนนั้นได้เข้าใจว่า ลุงบุญส่งพยายามสื่อสารไปให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนนั้น ได้เข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะอยู่รอดในเรื่องของสังคมปัจจุบันมีแต่ความวุ่นวายนะครับมีแต่ความ ร้อนรนมีแต่ความทุกข์ร้อนนะครับนะอ่า ร้อนอกร้อนใจร้อนสารพัดครับนะมีแต่ความทุกข์นะครับนะ อ่ามีแต่ความเครียดนะครับนะลุงบุญส่งขอฝากเป็นข้อคิดไว้เลย ถ้าท่านเข้าใจและหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุงบุญส่งได้ตั้งกระทู้ธรรมในวันนี้นั้นคือหลักอริยสัจสี่ ลุงบุญส่ง ก็จะทำคลิปในเรื่องของหลัก อริยสัจสี่นั้นหลายคลิปหน่อยนะครับนะที่จะพูดให้จบในเรื่องของภายในสามสิบนาทีนั้น คงยากครับนะเพราะต้อง ลงลึกและรายละเอียดทำไมถึงนะครับนะเป็นอริยสัจสี่ ลุงบุญส่งเมื่อก่อนนะครับนะไม่ได้เจาะลึกและไม่ได้เข้าใจในเรื่องของ หลักอริยสัจสี่ก็ดูผ่านๆคิดผ่านๆนะครับนะนำมาปฏิบัติผ่านๆโดยไม่ได้เน้นโดยไม่ได้เข้าใจ ลุงบุญส่งก็จึงมีแต่ความทุกข์มากกว่าความสุขครับ ลุงบุญส่งเลี้ยงควายมานะครับนะ ถ้าคิดว่าได้เท่านั้นตัวเท่านี้ตัวลุงก็จะมีความสุขนะครับนะแต่ที่ไหนได้ครับนะ ได้มาเท่านี้เท่านั้นตัวตามที่ลุงบุญส่งตั้งเป้าหมายตั้งความหวังไว้ก็ยังเกิดความทุกข์เพราะอะไรครับนะเพราะเราไม่เข้าใจในเรื่องของเขาเรียกว่า กิเลสนะครับความอยากของเราไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักในเรื่องของ อ่าความพอใจความเขาเรียกว่าเพียงพอนั่นเองนะครับนะของ อ่ารัชกาลรัชกาลที่เก้าครับที่พระองค์ได้นำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาเป็นในเรื่องของ แนวทางเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิต นี่ต่างหากนะครับนะที่ ลุงบุญส่งก็ฝาก ช่วยให้ นะครับนะเพื่อนๆ เอฟ ซี และ ลูกๆหลานๆทุกคนนั้นหันใจเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาศึกษาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยนั้นท่านก็ต้องมีนะครับนะณโกวาทนะครับนะประจำบ้านประจำเรือนนะครับนะเอาไว้ ถ้ามีปัญหาก็พลิกดูในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนะอ่าให้ อ่าเข้าใจในเรื่องของความหมายในเรื่องของการปฏิบัติ อ่าที่เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จนั่นก็คือในเรื่องของหย่อนยานในเรื่องของนำมาปฏิบัตินั่นเอง แล้วปฏิบัตินั้นก็ต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนะถึงจะมีผล เห็นไหมล่ะครับลุงบุญส่งเลี้ยงควายมานี้ใช้เวลา อ่าถึง สิบห้าปีแต่ถ้าลุงบุญส่งนะครับนะมีนวโกวาทแล้วนำหลักนวโกวาทนั้นมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่างต่อเนื่อง ลุงบุญส่ง ก็จะไม่มีความทุกข์ นะครับนะมากกว่า นะครับปัจจุบัน นะครับนะแต่ในลุงบุญส่งเริ่มนะครับนะตัวเบา นะครับนะเบาทั้งกายเบาทั้งใจเพราะเรารู้ ว่าลุงบุญส่งเลี้ยงควายนั้น ก็ต้องร้อน หนาวยุงลิ้นนะครับนะอ่านี้ต่างหากที่เราไม่เข้าใจ อ่าเพราะว่าเราจะร้อนอย่างไร เราก็เข้าใจว่า อ่า มันเป็นในเรื่องของงานทุจริตเออเป็นงานสุจริตนะครับทำแล้วนั้นก็เกิดความพอใจ นะครับที่เราทำทนต่อร้อนหนาวนะครับยุงลิ้นนะครับนะ ความทุกข์ลำบากที่การเลี้ยงควาย เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของความทุกข์ร้อนนะครับนะ ก็ไม่เกิดความเบื่อหน่ายไม่เกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็เกิดความรักนะครับนะเกิดความพอใจ นะครับนะในเรื่องของการเลี้ยงควายก็ทำให้ลุงบุญส่งนั้นเลี้ยงควายอย่างมีความสุขแล้วสนุกอยู่กับการเลี้ยงควายครับ นี่คือในเรื่องของ อ่าข้อคิดและแนวปฏิบัติของลุงบุญส่งที่จะสื่อสารให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนหรือเพื่อนๆที่ มาดูคลิปของลุงบุญส่งนะครับนะก็ต้องเข้าใจด้วยว่าที่ลุงบุญส่งนั้นนำมาพูดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝัน ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ไม่ได้พิสูจน์ลุงลุงบุญส่งพิสูจน์มาแล้วนะครับนะจึงมีความมั่นใจว่าหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องครับ นะลุงบุญส่งเลยบอกทุกเรื่องทุกอาชีพ นะครับนะทุกคนนะครับนะไม่มีเพศว่าจะหนุ่มสาวเฒ่าแก่นะครับนะถ้าใครนำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติบัติอย่างต่อเนื่องท่านก็จะได้มีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับนี่คือในคลิปในเรื่องวันนี้ในเรื่องของกระทู้ธรรมหลักอริยสัจสี่ ลุงบุญส่งในคลิปต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะลงรายละเอียดเป็นข้อๆในเรื่องของ หลักอริยสัจสี่นะครับนะที่ลุงบุญส่งได้เกิดนำเอาไว้นะครับนะ แล้วลุงบุญส่ง จะให้ได้เข้าใจว่า ที่ท่าน นะครับนะ ที่มองข้ามนะครับนะหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับนะท่านก็จะได้เข้าใจว่านี่คือ อ่า เกลือหรือทองคำนะครับนะที่มีอยู่ในมือของตัวเองแต่ไม่ได้นำมาใช้ได้อย่างจริงจังหรือให้ก่อประโยชน์ก่อประโยชน์กับตัวเอง นะครับนะ นี่คือในเรื่องของ อ่าทำเขาเรียกว่าเลี้ยงควายให้สนุกมีสุขอยู่กับการเลี้ยงควายครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะโอกาสหน้าก็จะเป็นคลิป นะครับนะ อ่า อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ นะครับนะจนครบนะครับนะในเรื่องของ อ่าหลักอริยสัจสี่ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ